ตัดกระถินให้แพะตอนนี้ อ่านี่เจอแล้วซิ่งเจอแล้วซิ่งอ่าเจอแล้วซิ่ง ไปไงครับ นี่ทุ่งนาแรงหมดเลย
ไปเลี้ยวรถก่อน
อ้าว อ้าวชะลอแล้วครับชะลอแล้ว ชะลอแล้วเลี้ยวเออตบตบตบซ้ายนี่ตบที่ตบซ้ายตบซ้าย ตบซ้าย ครับตะเวนตะเวนหาตะเวนหา อ่ากระถินให้แพะนี่เลี้ยงแพะครับเลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะครับ อืม อ่านี่ยูเทิร์นครับยูเทิร์นนี่เป็นไงเล่าโอ้โห นี่ยูเทิร์นยูเทิร์นนี่พลขับครับพลขับ ยูเทิร์นนี่มีไหมเล่าเป็นไง ยูเทิร์นแล้วยูเทิร์นแล้ว บรรยากาศดีมาก อ่า
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะเดี๋ยว
ทุกอย่างจบที่ความสำเร็จครับรอดู